สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกข้อมูลเทนนิส Wimbledon 2025 กันนะคะ วันนี้จะเน้นไปที่รอบก่อนรองชนะเลิศเลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีก็จะดูทั้ง preview คู่เด็ดๆ ที่กำลังจะแข่งกัน แล้วก็ผลสำคัญจากDay 8 ที่เพิ่งผ่านมาที่ส่งผลมาถึงรอบนี้แหละค่ะ เราจะมาดูกันว่า ภาพรวมเป็นยังไง ใครเด่น ใครน่าจับตาในรอบ 8 คนสุดท้ายนี้ค่ะ
ครับ ข้อมูลชุดนี้เนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่ามันเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากนะครับ มีทั้งดาวดังหน้าเดิมๆ ดาวรุ่งที่แบบว่าฟอร์มกำลังมาแรงมากๆ แล้วก็มีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเยอะเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ preview รอบ Quarterfinals กันเลยดีกว่า คู่ที่น่าจับตามาก ๆ ถ้าดูฝั่งชายก่อนเลยนะคะ Sinner มือหนึ่ง เจอกับเชลตัน การเสิร์ฟหนัก ๆ ของเชลตันปะทะกับความนิ่งของ Sinner โอ้โห คู่นี้น่าจะสนุกค่ะ
คู่นี้เป็นการเจอกันของนักเทนนิสรุ่นใหม่จริง ๆ ครับ สไตล์เสิร์ฟของเชลตันเนี่ยหลายคนนึกถึงรอดดิกเลยนะ มันจะเป็นบททดสอบสำคัญมาก ๆ ของ Sinner บนคอร์ตหญ้าเลยครับ ว่าจะรับมือได้ไหม
สนใจ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์บางส่วนมองว่าคาชานอฟอาจจะเป็นเขาเรียกว่า value pick นะครับ คืออาจจะน่าเสี่ยงกว่า แม้ว่าฟริตซ์จะเป็นต่อเรื่องอัตราต่อรองก็ตาม อาจจะเพราะว่าสถิติการ return บนคอร์ตหญ้าของคาชานอฟเนี่ยอาจจะรับมือลูกเสิร์ฟฟริตซ์ได้ดีกว่าที่คิดก็ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังมี alcaraz เต็ง2เจอเจ้าถิ่นนอรีอันนี้ศึกหนักแน่ ๆ ส่วน Djokovic ก็เจอดาวรุ่งอิตาลีโคโบลีที่ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนเลยครับ
โห ฟังดูฝั่งชายก็น่าลุ้นทุกคู่เลยนะคะ แล้วฝั่งหญิงล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ฝั่งหญิงก็ดราม่าไม่แพ้กันครับ ซาบาเลนกามือหนึ่งโลก คือยังไม่เสียเซตให้ใครเลยนะในทัวร์นาเมนต์นี้ จะมาเจอกับซีเกมุนตัวเซอร์ไพรส์เลยครับ อายุ 37 แล้ว
ใช่ค่ะ ยังไม่เสียเซตเหมือนกันด้วย
ครับ อีกคู่ที่คนจับตามองมาก ๆ คือดาวรุ่งวัย 18 Andreeva ดวลกับ Bencic คุณแม่นักหวดที่เพิ่งกลับมา คู่นี้คือความสดเจอกับประสบการณ์เต็ม ๆ
Andreeva นี่ฟอร์มแรงจริง ๆ นะคะ อย่างที่บอกเลย แล้วคู่เซียเต็กกับแซมซูโนวาล่ะคะ คู่นี้ก็น่าจะเดือดไม่แพ้กัน
คู่นี้ถือเป็นแมตช์ใหญ่เลยครับ ผู้ชนะเนี่ยมีสิทธิ์มองยาวไปถึงรอบชิงได้เลยนะ เพราะฟอร์มกำลังดีมาก ๆ ทั้งคู่เลย ปิดท้ายด้วยอนิซิโมวาเจอพาวลิเชนโกวาคู่นี้คงวัดกันที่สภาพจิตใจ ใครนิ่งกว่า ใครยิงระยะได้ดีกว่า ก็น่าจะชนะไปครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้เราย้อนไปดูผลจาก Day 8 ที่เพิ่งผ่านมากันบ้างดีกว่า มีอะไรสำคัญสำคัญที่ส่งผลมาถึงภาพตอนนี้บ้างคะ
Day 8นี่มีเรื่องเยอะเลยครับ ไฮไลท์จริง ๆ ก็คงเป็น Djokovic ที่แพ้เซตแรกให้ De Minaur ไปก่อน แต่กลับมาได้ชนะ 3 เซตรวดเลย เข้ารอบ QF Wimbledon เป็นครั้งที่ 16 แล้ว
สุดยอดเลย
อย่างที่เขาพูดหลังแมตช์เลยครับว่า เชื่อมั่นในร่างกาย แต่เชื่อมั่นในจิตใจมากกว่า คือมันแสดงถึงความแกร่งของจิตใจเขาจริง
ค่ะ แล้วดาวรุ่งอย่าง Andreeva ล่ะคะ เป็นไงบ้าง
ๆ MirraAndreeva สาวน้อยวัย 18 โอ้โห ชนะเอมมานาวาโรไปแบบขาดลอยเลย ฟอร์มแบบนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่อนาคตแล้วครับ แต่คือปัจจุบันที่น่ากลัวของวงการเทนนิสหญิงเลย
อืมอืม
อีกคนก็ Ben Shelton อเมริกันวัย 21 เสิร์ฟเอสไป 19 ครั้ง เข้ารอบ QS Grand Slam ครั้งแรก นี่แหละครับ พลังของคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตาจริง
แล้วก็มีเรื่องราวการ comeback ของ Belinda Bencic ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้น่าประทับใจมาก
ๆ แน่นอนครับการกลับมาหลังจากคลอดลูก แล้วก็ชนะจนเข้ารอบ QF ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เลยนะ มันทำให้การแข่งขันดูมีมิติความเป็นมนุษย์มากขึ้นจริง ๆ ครับ
ค่ะค่ะ
นอกจากนี้ก็มี Sinner ที่เข้ารอบมาแบบมีโชคช่วยนิดหน่อย หลังจากที่Dimitrov บาดเจ็บแล้วต้องถอนตัวไป ทั้งที่นำอยู่ 2-0 เซต
อ้าวเหรอคะ
ครับ ก็เลยทำให้ Sinner กลายเป็นเต็งในสายบนไปเลยทันที
มีประเด็นเรื่องเทคโนโลยีด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเห็นแวบ
ใช่ครับ มีปัญหาเรื่อง Hawk-Eye Live อีกแล้ว ระบบคอมพิวเตอร์ที่ช่วยตัดสินลูกลงเส้นนะครับ เกิดขึ้นในแมตช์ของ p a v l i u k a n k o v a คือระบบมันพลาดไม่แจ้งลูกออก
ๆ อ้าว อีกแล้วเหรอคะ
ครับ ก็เลยเกิดคำถามเรื่องความแม่นยำ ความน่าเชื่อถืออีกครั้ง ถึงแม้สุดท้ายแพฟลียูแคนโควาจะเป็นฝ่ายชนะไปก็ตามนะ ก็เป็นเรื่องเดิมๆที่ยังแก้ไม่ตกสักทีครับอ๋อแล้วก็มีรายงานปัญหาเรื่องการเดินทางของผู้ชมด้วยรถไฟสาย District Line ด้วยนะวันนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ สรุปภาพรวมแล้วผู้เล่นเด่นๆ ที่ผ่านเข้ารอบ QF ก็มีทั้งตัวเก่าอย่าง Djokovic Sinner alcaraz ฟริตซ์คาชานอฟ แล้วก็มีดาวรุ่งอย่างเชลตันกับโคโบลีที่มาแรง ส่วนฝั่งหญิงก็มีซาบาเลงกาสเวียเทค ดาวรุ่ง Andreeva คุณแม่เบนชิช ตัวเซอร์ไพรส์ซิยุมนแซมสันโลวาอานิซิโมวา แล้วก็แพฟลียูเคนโควา คือถ้ามือวางเข้ารอบตามคาดรอบรองชายเราอาจจะได้เห็น Sinner Djokovic แล้วก็ alcaraz ฟริตซ์หรือนอรีนะคะ ส่วนหญิงก็ซาบาเลงกาอาจจะเจอ Andreeva หรือเบนชิช แล้วก็สเวียเทคอาจจะเจอแพฟลียูเคนโควาหรืออานิซิโมวา
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือผลจาก Day 8 เนี่ย มันจะส่งผลต่อรอบ QS ยังไงบ้าง อย่างการเข้ารอบแบบมีโชคของ Sinner มันจะกระทบความมั่นใจหรือสภาพร่างกายตอนเจอเชลตันไหม หรือว่าฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆของ Andreeva เนี่ย จะรับมือประสบการณ์ของเบนจิกได้ยังไง นี่แหละครับคือส่วนผสมที่น่าตื่นเต้น ระหว่างแชมป์เก่าคนที่มีประสบการณ์สูง กับดาวรุ่ง และก็ผู้ท้าชิงหน้าใหม่ครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพรอบ QF ที่เข้มข้นมาก ๆ เลยนะคะ มีทั้งประสบการณ์ มีทั้งดาวรุ่ง มีเรื่องราวการกลับมาที่น่าประทับใจ แล้วก็มีประเด็นนอกสนามอย่างเรื่องเทคโนโลยีด้วย
ครับคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้จากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ เมื่อเรามองดูแชมป์เก่าอย่าง Djokovic ที่ยังรักษามาตรฐานสูงสุดของตัวเองไว้ได้เนี่ย เทียบกับพลังความกล้าความสดใหม่ของนักเทนนิสรุ่นใหม่อย่าง Andreeva หรือเชลตัน แถมยังมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อย่างอาการบาดเจ็บหรือปัญหาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอีก อะไรคือส่วนผสมที่สำคัญกว่ากันครับสำหรับการคว้าชัยชนะบนคอร์ตหญ้าวิมเบิลดันในยุคนี้ ระหว่างประสบการณ์ที่โชกโชนมากๆ กับพรสวรรค์สดใหม่ที่พร้อมจะเขย่าโลกเทนนิส น่าคิดนะครับ